ยกประเด็นให้เห็นคอ สาวหมอลำออกมาลอ แฟนแฟนจ่อล้อคอยเบิง เจ้าคณะคำผุน ได้มาออดมาถึง ขอแรงเชียร์จากทุกท่านที่มา จ้องทัศนา คอยดูไปเด้อลุงป่า คำผุนพัฒนา บ่ได้ย้ำอยู่กับที่ คอยจัดสรรสิ่งดีๆให้ถือใจพวกพี่น้องสถาจังผู้รับฟัง กลับมาล้ำอีกครั้ง ให้ทันยุคทันสมัย ปรับปรุงไปตามยุคระหว่างคนเจริญแล้ว เป็นหมอลำแถวนา พัฒนา บ่คือเก่า คันถือใจหมู่เจ้าให้ไปเยี่ยมแวยาม เชิญแล้วไปกินข้าวน้ำกุเทพตามกับน้องอยู่ นอนสะอาดเด้อคุณละปัว สะกดลงต่อถ่ายบนไม้ไว้ให้จื้อจำ อำเภอแวงเขตกำบ่ละเป็นวางเมืองสังกัดขึ้นจังหวัดขอกอขอนแก่นคำลงไทย ลงน้ำนอง ปัทมนันนั่นเป็นเสือ ให้พี่จำโนจื้อไว้ ขันไปบ้านให้เวสว พี่น้องเอ๋ย